ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน มุ่งตรงไปเมืองหลวงพระบาง หลวงปู่บอกว่าภูมิประเทศทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงซึ่งเป็นเขตของประเทศลาวนั้น เป็นที่ร่มรื่นมีป่าและภูเขามาก สัตว์ป่ามีชุกชุม พวกมันไม่กลัวคน เวลาหลวงปู่เดินทางผ่านไป พวกมันต่างก็หากินตามปกติ เหมือนไม่มีใครแปลกปลอมผ่านมา พวกมันไม่เห็นตกอกตกใจ หรือแสดงท่าระแวดระวังภัยแต่อย่างไร เวลาเช้าจะได้ยินเสียงพวกลิง ค่าง ชะนี ร้องเสียงระงมอยู่ทั่วไป หลวงปู่เดินทางขึ้นไปทางเหนือของประเทศ เมืองต่างๆบนเส้นทางนั้นล้วนแต่เป็นเมืองเล็กเมืองน้อยทั้งนั้น มีเมืองหลวงพระบางเท่านั้นที่เป็นเมืองใหญ่ หลวงปู่ทั้งสองตกลงใจจะเข้าไปเมืองหลวงพระบางเสียก่อน เพราะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียง ต่อจากนั้นจึงค่อยเดินทางต่อไป สิบสอง ปันนา สิบสอง จุไทย เมื่อถึงหลวงพระบาง หลวงปู่ไปพักที่วัดใต้ หนึ่งในสามวัดในเมือง ในเมืองหลวงพระบางมีวัดสามวัด คือวัดเหนือ วัดพระบาง และวัดใต้ วัดพระบางเป็นวัดสำคัญ และเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่ประดิษฐานของพระบาง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ในเมืองมีผู้คนไม่มากนัก เมืองอยู่ในหุบเขา มีภูเขาล้อมรอบ มีที่ราบพอได้อาศัยปลูกข้าวและทำการเกษตร พอเลี้ยงพลเมืองได้ ประชาชนทั่วไปมีอัธยาศัยดี ไม่มีโจรผู้ร้าย ประชาชนมีใจบุญสุนทาน และดูเคร่งครัดต่อศาสนาพอสมควร ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการทำนาและหาของป่า การค้าขายก็พอมีบ้างไม่มากนัก การเพาะปลูกพืชผลอย่างอื่น พอมีบ้างแต่ไม่มาก เพราะมีพื้นที่ราบจำกัด ภูมิประเทศถูกล้อมรอบด้วยภูเขา